วัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆตามติดชีวิตข้าราชการครูสังกัดสำนักงานกศน.นะครับ ครูศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเป็นยังไงมาดูกันเลย ส่วนนี้จะเป็นเส้นทางการทำงานของตั้มนะครับ จากที่พักไปสู่สถานที่ทำงานก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ เมื่อมาถึงแล้วเราก็ต้องสแกนหน้าครับ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอุทยานวิทยาศาสตร์ประจำเก้านวากรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking
เติมพลังก่อนเริ่มงานกันเลยครับ
I caught the June blues, yeah, I wanna
ที่นี่มีน้ำอุ่นแล้วก็น้ำเย็นนะครับ สามารถกดดื่มได้ตลอดทั้งวันเลย เตรียมอุปกรณ์ทำงานกันครับ ทุกเช้าก่อนจะเริ่มงานต้องลงสมุดบันทึกการปฏิบัติงานประจำวันก่อน เพื่อที่จะทำให้เราทราบว่าวันนี้เราจะทำงานอะไร และผลของงานเป็นอย่างไรครับ เดินสำรวจเตรียมความพร้อมก่อนเปิดอุทยาน เกียรติบัตรที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ ตอบ 10 คำถามได้เรียนรู้เกี่ยวกับอัศจรรย์โลกสีครามเป็นยังไงลองติดตามได้เลยนะ ต่อไปก็จะใช้เครื่องเช็คความเรียบร้อยของคุณภาพน้ำนะครับ เราจะวัดค่าทุกอย่างที่จำเป็นให้กับน้องๆได้อยู่อาศัยได้อย่างสบายอกสบายใจ
จะเกี่ยวกับค่า DO ค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างนั่นเองครับ
พักเที่ยงแล้วหาอะไรรับประทานกันเถอะ
ช่วงบ่ายเราก็จะติดตามงาน หรือหาความรู้ใหม่ๆอ่าน เนื่องจากงานนี้เป็นงานที่แปลกใหม่สำหรับตั้ม ตั้มต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ
วันนี้ช่วงบ่ายอีกหนึ่งภารกิจสำคัญคือการทำความสะอาดอุทยานที่พร้อมเปิดในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 64 ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เอาบรรยากาศริมทะเลมาฝากเพื่อนๆนะ
นี่ก็เป็นประสบการณ์ตรงของตั้มนะครับ จริงๆยังมีกิจกรรมและภารกิจมากมาย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอามาแชร์นะครับผม